อ่ะโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการพูดไปเรื่อยนะฮะใน episode ที่สี่สิบแล้วนะฮะโอ้เราอยู่กันมาอย่างยาวนานนะนะฮะโอเคมาเรามาลุยกันนะฮะ ว่าด้วยเรื่อง Ubisoft นะฮะ <coughs> ก่อนจะไปอะไรเลยนะนะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาผมขอนิดนึงผมผมขอนิดนึง เฮ้ย ผมไม่ชอบมากๆเลยกับการที่ผมเล่นผมซื้อเกมใน Steam มาแล้วผมจะต้องไปดาวน์โหลด store อื่น login เพื่อเล่นเกมอ่ะ มันมีแค่สองค่ายอ่ะคือคือมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะเออมันมันมีมากกว่านี้แหละเออแต่บางค่ายเขาไม่ต้อง login ไงแต่แบบ มันมี Ubisoft กับ อี เอ อี เอ อ่ะไม่เป็นไรผมเล่นอยู่เกมเดียวนะแต่นี่เกมโปรด <coughs> เกมโปรดของผมเนี่ย Far Cry สาม ถ้าคุณจะเข้าไปเล่นนะ คุณต้อง login Ubisoft Account เพื่อ เพื่ออะไร ซื้อมาแล้วต้อง login โอ้โหแล้วแบบกว่าจะสมัครสมาชิกกว่าจะอะไรอีกโอ้ย อ่ะไม่เป็นไรนะฮะอันนี้อันนี้ผมแค่บ่นเฉยๆนะนะครับใครมีความคิดเห็นอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบ ไป ลุยต่อนะครับผม Ubisoft นะก็เป็นค่ายเกมที่ทุกคนก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับผมนี่ Ubisoft นะก็ถืออ่าไลเออถือ ไอ พี นะครับถือ license แบบ อ่าเกมคุณภาพต่างๆมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Triple A หลายเกมล่าสุดนะครับมีเกมที่ฉีกวงการ <laughs> ฉีกวงไอ้ขำฉีกวงการเกมอ่ะนะครับเหนือกว่า Triple A ขึ้นไปอีกนะครับผมนั่นก็คือเกม A สี่ตัวนั่นเองนะครับเป็นเป็น A แบบโคตรพ่อโคตรแม่ A อ่ะคือ <laughs> แบบ A มากๆเลยนะคุณรู้จักเกมนี้ไหมครับ Assassin's Creed Shadow นะฮะอ่ะอันนี้นะครับทุกคนอ่าคงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะอ่ะสำหรับใครที่ไม่รู้จักก็เอ่อเกม Assassin's Creed นะครับก็เป็น ซีรีส์ที่มีอย่างมาเอ่อมาอย่างยาวนานอ่ะผมว่าคนที่รู้จัก Ubisoft เนี่ยจะต้องรู้จัก Assassin's Creed กันบ้างแหละนะฮะอ่ะนี่ก็เป็นภาคล่าสุดนะนะครับเป็นแฟรนไชส์ที่มีอย่างมาอย่างยาวนานนะครับก็ตัวเกม Assassin's Creed เนี่ยปกติเขาก็จะอิงตามประวัติศาสตร์มันจะมีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ทั่วโลกเลยทั่วทุกมุมโลกเลยแล้วก็จะมี ช่วงที่มันขาดหายหรือมันไม่มีบันทึกไว้หรือมีน้อยมากๆอ่ะเออเขาก็จะเอาไอ้ตรงนั้นนั่นแหละนะครับมาทำเนื้อเรื่องเสริมเข้าไปนะครับผมใน Assassin's Creed นะนะครับก็เขาจะทำอย่างนั้นมาอย่างยาวนานก็ถือว่าเป็นเกมอิงประวัติศาสตร์ที่ เป็น ผมว่าระดับต้นๆเลยที่แบบสุดยอดมากๆนะแล้วก็ จนแล้วจนเล่านะฮะเขาก็ไม่มาที่เอเชียสักทีโดยเฉพาะญี่ปุ่นอ่ะทุกคนอยากเล่นเกมที่มันมาจากญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก และเราได้มาแล้วครับ Assassin's Creed Shadow นะครับผมอ่ะ นะฮะเราก็จะได้รับบทเป็น สองคนนี้นะครับผมอ่านะฮะน้องเอ่อน้องนินจานะครับผมชื่อชื่ออะไรวะนาโอเอะนะครับผมนาโอเอะนี่ก็เป็นนินจานะครับผมอ่าอันนี้เป็นตัวละครสมมุติอีกตัวหนึ่งอีกตัวละครหนึ่งเป็นซามูไรนะครับอ่าชื่อยาสุเกะนะครับอันนี้ มีตัวตนอยู่ในประวัติศาสตร์จริงๆนะฮะอ่ะโอเค ทีนี้เกมนี้มันเป็นกระแสดราม่า เชี่ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเริ่มต้นด้วยที่ character design ก่อนนะเอ่อนาโอเอะนะครับนี่ อ่ะนาโอเอะก็ ส่วนตัวผมว่าไม่มีอะไรนะก็ดูแข็งแกร่ง แข็งแกร่งแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ความเป็น มันคงความเป็นเอ่อ ผู้หญิงแกร่งอ่ะเออคือแบบแค่เนี่ยทำหน้าดูดูหน้าเราก็รู้ก็แบบเราจะรู้ได้แล้วว่าเอ้ยเขาแบบมุ่งมั่นจริงจังแล้วก็แบบ เออนึกออกไหมแต่แบบยังคงความแบบอ่าสวยงามของตัวละครอยู่อันนี้ผมไม่มีปัญหาเออผมว่าก็ทุกคนไม่คงไม่มีปัญหากับตัวละครตัวนี้นะก็ เอ่อผู้ผู้หญิงอะในประวัติศาสตร์จริงๆมันก็มีเนาะในบ้านเราก็มีเหมือนกันนะครับผมที่แบบว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็ออกไปรบหรือออกไปทำภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยคือผู้หญิงก็มีความสามารถไม่แพ้ผู้ชายอ่ะอันนี้ไม่ว่ากัน ยาสุเกะคือตัวละครที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์นะครับผมอ่า ก็ เอ่อ <laughs> จะว่าไงเดียนะครับยาสุเกะเนี่ยเขารับใช้โนบุนากะนะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บ เออรับใช้โนบุนากะจริงนะโนบุนากะในประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์จริงๆนะแต่เขาไม่ใช่คนญี่ปุ่นนะครับ <coughs> แล้วก็หลักฐานว่าด้วยเรื่องการที่เขาเป็นซามูไรจริงไหมเนี่ยนะครับผมอ่ะก็ฟังหูไว้หูไม่มีหลักฐานแต่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเขาเป็นซามูไร อ่า เอ่ออาจจะไม่มีหลักฐานแต่เราอนุมานได้ว่าเขาเป็นคนที่มีวิชาดาบแขนงหนึ่งซึ่งเดาว่าเป็นซามูไรอ่ะก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันอ่ะเขาเป็นซามูไร เอ่อสิ่งที่ผมไม่โอเคอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่ใช่ คือเราเล่นเกมเนื้อหาญี่ปุ่นทำไมเอาตัวละคร ต่างประเทศมาวะ <laughs> เราคือนึกออกไหมคือ คนญี่ปุ่นอะนะแล้วรวมรวมถึงคนอื่นๆด้วยแหละนะครับเออผมผมอาจจะไม่ได้ตาม Assassin's Creed นะผมเลยไม่อินเท่าไหร่นะอ่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมจะเล่นเกมญี่ปุ่นสักเกมหนึ่งอ่ะอ่า คือเราก็ต้องอยากเล่นเป็นคนญี่ปุ่นป่ะ เออถ้าสมมุติ สมมุติว่าเราเล่นเราเล่นเกมญี่ปุ่นแล้วแบบว่าเอ้ยมันมีคนต่างชาติมาเป็นตัวเอกอ่ะก็บริบทมันไปมันไปด้วยกันได้ไหมอ่ ความต่อเนื่องเกี่ยวกับเนื้อเรื่องมันไปไปด้วยกันหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วคือผมเล่นเกมญี่ปุ่นที่เป็น setting อยู่ในฉากญี่ปุ่นผมก็ต้องอยากเล่นตัวละครญี่ปุ่นหรือเปล่าวะเอออ่ะแต่อันนี้ไม่เป็นไรอาจจะมีเนื้อเรื่องข้างในที่มันอาจจะ สอดคล้องกันอ่ะอันนี้ต้องรอเกมออกอันนี้ยังไม่ว่ากันโอเคแต่ว่านะฮะ Ubisoft นะครับคือ จะบอกว่าไงไม่ไม่ใส่ใจไม่ละเอียดหรือไม่ไม่เหี้ยอะไร <laughs> ขออภัยไม่อะไรทั้งนั้นคือแบบ ถ้าบอกว่ายังไงดี Ubisoft นี่คือเขาไม่ใส่ใจขนาดนี้เลยเหรอคือทุกคนทุกคนเคยเห็น trailer ยัง Assassin's Creed Shadow อ่ะเห็น trailer ยัง มีมีแบบหลายฉากที่ผมแบบ <laughs> อ่าผมพาเข้าไปดูนิดนึงแล้วกันนิดนึงนิดนึงอ่า เอ่อมัน อันนี้สามารถเข้าไปดูได้นะนะฮะคือผมคือผมดูมาแล้วมัน คือมันมันไม่ impact เท่าไหร่อ่าเนี่ยอย่าง top comment เขาบอกเลยนะครับผมก็อืมสิ่งที่เขา ทำทำได้ใน trailer นี้นะนะครับผมก็ เอ่อก็คือการที่เขาเปิดคอมเมนต์เอาไว้เนี่ยแหละ <laughs> ไหน ไหนดูดินะเอ่อเป็นคนญี่ปุ่นโดยสรุปเชื่อว่ายาสึเกะมีอยู่จริงแต่เขาไม่ใช่ซามูไรนะฮะเออนะฉันเรียน ประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นได้รู้ว่ายาสุเกะถูกนำญี่ปุ่นไปฐานะทาสโดยมิชชันนารีอ่านี้เรื่องอันนี้ใช่นะครับโนบุนากะชื่อ รู้สึกตลกกับผิวสีเข้มจึงตัดสินใจรับเขาเป็นข้าราชบริพารที่มียศต่ำกว่าอ่าผู้รับผิดชอบถือกระเป๋าอะไรเงี้ยอ่าแต่หน้าประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่งคือ ยาสุเกะเขาเป็นคนที่ถือดาบอะนึกออกไหมเออเป็นคนที่ เออเขาเรียกว่าอะไรเป็นข้าราชบริพารที่สามารถ มียศที่สามารถถือดาบถือดาบไว้ได้เออนะครับก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าให้เทียบกันก็เหมือนองครักษ์อะเออองครักษ์ที่แบบว่าสามารถที่จะพกปืนติดตัวไว้ได้อะไรเงี้ยนะครับ อ่า ไหน คือแบบมันค่อนข้างที่จะ โดนถล่มยับเลยแล้วสิ่งที่แบบมันไม่โอเคแล้วแบบมีเป็นข่าวออกมาเลยนะครับก็คือการจับพู่กันนั่นเองนะครับผม ไม่แน่ใจนะมันอยู่ฉากไหน อ่าเนี่ยฉากจับพู่กันนะนะฮะอ่ะคือในคลิปอ่ะเขาจะจับกันประมาณนี้นี่เขาจับเขาจับแบบนี้เลยนะเว้ย นะฮะ เนี่ย เนี่ยไม้เกาหลังผมเนี่ยเขาจับแบบนี้เลยเห็นไหม ไหนวะนี่นี่นี่เห็นเห็นไหมเออเขาจับเขาจับแบบเนี้ยทิ่มลงไป อ่าแต่ความจริงแล้วอ่ะในญี่ปุ่นจริงๆเขาจะจับแบบเนี้ยคล้ายๆแบบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยจับระหว่างนิ้วกลางกับนิ้วนางเนี้ยนะครับแล้วก็ทิ่มลงไปแบบนี้ อ่าเนี่ยจะเห็นได้นะครับนี่จับพู่กันแบบญี่ปุ่นนี่เห็นไหม นะฮะ เนี่ยเขาจะจับกันแบบนี้ อ่า คือประเด็นคือมันนิดๆหน่อยๆคือจะมาอะไรกันมากมายใช่ไหมแต่ความจริงแล้วอ่ะนะครับเกมเนี้ยคือเขาแบบออกแบบออกมาบอกว่าเขาได้เชิญ นักเอ่อนักประวัติศาสตร์ชาวญี่ปุ่นมามากมายมาให้มาขัดเกลาเกมเนี้ยให้มันแบบ ความมีความเป็นญี่ปุ่นแบบสุดๆเลยเว้ย นะฮะขัดเกลาแบบขัดเกลายังไงวะทำไมมัน <laughs> ทำไมมันถือถือพู่กันแบบนั้นนะ เออคือแบบนึกออกป่ะเป็นเป็นเกมที่แบบไอ้เหี้ยคือผมอยากรู้ว่าตอนมันออกอ่ะเออมันจะเป็นยังไงอ่ะเออผมอยากรู้มากๆเลยว่ามัน โอ้โหโดยเฉพาะยาสุเกะอ่ะเออในเรื่องมันจะเป็นยังไงวะ เออมันจะสามารถที่จะทำออกมาแล้วแล้วมันเป็นยังไงอ่ะเออผมอยากจะรู้มากๆนะ นะครับก็ถือว่า <laughs> เป็นเกมอีกเกมนึงนะนะครับที่ต้องจับตามองเลยนะครับโดยสรุปแล้วนะครับ เอ่อผมอาจจะพูดพูดเรื่อง Assassin's Creed Shadow แบบเยอะกันมาหน่อยอาจจะไม่ได้แบบลงลึกไปจนถึงขนาดเมื่อก่อนขนาดนั้นนะนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบใน Ubisoft เนี่ยบางไอ้บังคับล็อกอินเนี่ยเออมันก็อาจจะเป็น หนึ่งใน เขาเรียกว่าอะไรวะ หนึ่งในสาเหตุที่แบบว่าคนไม่ชอบนะครับอย่างผมก็ไม่ชอบ Ubisoft เพราะเหตุผลนี้อ่าส่วนเรื่องของ woke ไม่ woke หรืออะไรเนี่ยอ่าก็ให้ <laughs> ให้ทุกคนไปตัดสินกันเอาเองว่าทำไมถึงไม่ชอบ Ubisoft หรือหรือใครที่แบบ มีเหตุผลไหนทำไมไม่ชอบ Ubisoft ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้ข้างล่างนะนะครับก็ให้จะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ คือผมนั่งดูหลายรอบแล้วเว้ยจริงๆนะ ผมรู้สึกว่าอีอี trailer เนี้ยมัน มันแปลกๆมันญี่ปุ่นเหรอวะ มันใช่เหรอวะ <laughs> นะคือหลายๆคอมเมนต์เขาก็เห็นเป็นเสียงเดียวกันนะว่าแบบ มันไม่ใช่นะเอ้ยอิงตามอิงตามความเป็นญี่ปุ่นอิงตามประวัติศาสตร์จริงมากเอาใครมาวะนี่ เอออันนี้ไม่อันนี้ก็ไม่รู้ทุกคนลงความเห็นกันด้วยเดี๋ยวผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ